ตอนนี้เราอยู่ที่
เขาใหญ่แฟนตาซี
พักห้องพัก ถึงห้องพักแล้วค่ะ นี่นะคะ อุ้ยน่ารักมีน้องหมีด้วย <laughs> แล้วก็อันนี้เตียงนอนนะคะ ตรงนู้นคืออ๋อห้องน้ำอ๋ออันนี้เป็นอ่างอาบน้ำค่ะ อ๋อเป็นห้องน้ำ <laughs> มีแมวน้ำด้วยเหรอลูก เดี๋ยวเราไปเก็บของกันก่อนนะคะ
เนี่ยเขาให้มา800แล้วก็เขาหักไปว่าคุณจะเอาอะไรเขาก็หักไปหักไป
นี่นะคะกิจกรรม อ๋อเราเช่าห้องพักแล้วเขาให้มา 800เราจะเล่นอะไรก็คือเล่นไปแล้วก็หักไปใช่ไหมคะ
ใช่ ก็หักไป ใช่
ถ้ามันไม่พอเราก็ซื้อเพิ่ม
ใช่
โอเค
ก็
นี่นะคะ
มีสกีโกคาร์ทอะไรเงี้ย
พื้นที่เยอะมาก อุ้ยตรงนี้มีนกเต็มเลยฮาน่า มีนกอะไรบ้าง นกแก้ว นกเงือก นกอะไรอีก นกเยอะไปหมดเลยค่ะ ตรงนี้เป็นแฟนตาซีวอเตอร์พาร์คเขาปิดไปแล้วนะคะ เพราะว่าเรามาถึงค่ำค่ะ ไดโนเสาร์ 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 เอาใครจะขึ้นไดโนเสาร์เร็ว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  ขึ้นไดโนเสาร์กันไหมเฮ้ยฮันนี่ฮันนี่กลัวไหมเนี่ย
โดนกัด
<laughs>
ใครจะกัด
จับได้ มันของจริงหรือของปลอมฮาน่า
อย่า
ของปลอมฮันนี่ฮาน่าขึ้นไหม เป็นปูนใช่
เอามานี่มานี่เดี๋ยว
ตรงนี้ก็เป็นสระว่ายน้ำอีกที่หนึ่งนะคะ เป็นสระวนค่ะ ตรงนี้เป็นกรงนกใหญ่เลยนะคะ มีกระต่ายพันธุ์ฮอลแลนด์หลบด้วย อุ้ย
มีมาคอด้วย ปอเขาไปคุยกับเขาตรงนั้น
มีกระต่ายอยู่ข้างล่างค่ะนะเขาเก็บกระต่ายมาเก็บแล้ว นี่ค่ะนะกระต่ายกระต่าย โอ้ยไหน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 
ปอคุยกับนกอยู่เนี่ย
สวยจังเลยสีมัน สีเดียวกันหมดเลย สวยอ่ะอุ้ยตรงนู้นมีสีฟ้าเห็นไหมมันทำอะไรกันตรงนู้น
มาคอมันโอ้เบอร์นู่น
ที่เช่าจักรยาน เดี๋ยวค่ะ
เราบุกป่าไปเลยครับ
อ๋อเราจะไปทางลัดนะคะ
ไปเดินเลย เข้าป่าไปเลย
เข้าป่าไปเลยไป เข้าห้องพัก
มีที่นั่งกินนี่
อ๋อตรงนี้มีไม้หินอ่อนด้วย ทำอะไรกันคะ อาบน้ำเหรอคะระวังน้ำร้อนนะร้อนไหมน้ำร้อนไหม อันนี้ระวังตกนะคะ เย้
เอาขึ้นยืนสิเอาขึ้นยืนสิ
<laughs>
ทำไมมีเยี่ยมด้วย
นี่นะคะ อาหารเช้าของเราผลไม้ อันนี้คืออะไร เยลลี่ อุ้ย เยลลี่ด้วยฮานิน มีสลัด
โอ้เขาใส่มือ
มีกุน
อันนั้นใส่ไปไม่ได้
เชียง อ๋อ อันนี้เป็นข้าวต้มค่ะ แล้วก็มีอาหารเยอะมาก แล้วก็ตักอาหารเนี่ยค่ะ
ไปสิเราไม่ได้
อ๋อมีก๋วยเตี๋ยวมีอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปหาของกินกันนะคะ ได้อาหารมากันแล้วค่ะ ของพี่ฮาน่าได้อะไรทานคะ
ใช่
บัฟโฟ ขนมปังนี่นะคะ ไข่ดาว นู่นของฮาน่าสปาเกตตี้ไก่กับไส้กรอกไก่ค่ะ ของฮานินเป็นข้าวผัดไก่กับปลาเชียง
ไม่ใช่ดูเฉยๆครับอะไร
แล้วก็อัน
ของฮานาเป็น
อาผักอะไรครับน่ะ
นี้ไข่ โอ้ของพี่ปอ
ใช่ น่าทานครับน่าทาน
พี่ปอเยอะมาก ของคุณป๋าได้อะไร ของคุณป๋ายังไม่ได้
นี่ไงไข่กระทะ
คุณแม่ได้อันนี้
ไส้กรอกไก่ กุนเชียงปลา
ก๋วยเตี๋ยวไก่
แล้วก็ไข่แล้วก็ไข่
ก๋วยเตี๋ยวไก่กับสลัดของคุณแม่
ทำไมมีเบ
โอเค ขอตัวทานข้าวกันกันนะคะ อ้ำๆเลยฮานินกินเองแล้วฮานินกินเองแล้ว
โอเคเดี๋ยวป๋าเอาตั๋วให้พี่เขาก่อน
ทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ
300
กิจกรรมแรกของเราก็คือกระเช้าค่ะ ไปกันได้หมดเลย
พี่ปอจะนั่งอันนู้นมา
อ๋อ นู่น
อันน่าพี่ปอจะนั่งอันนู้นมา
อันนี้ไปแล้วค่ะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ป๋านั่งเป็นเพื่อนไหม มันจะเสียงดังมันจะแค่เสียงดังแต่มันปลอดภัยมากสลิง3เส้นน่ะ อันน่าชอบไหม
ชอบไหมลูกชอบไหม ชอบค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันฮาน่า
นั่งกระเช้าค่ะ
พี่ปอกลัวไหม
อันนี้กลัวไหมอันนี้กลัวไหม
ฮาน่าไม่กลัวพี่ปอกลัวไหม ฮาน่ากลัวไหม ฮานินกลัวไหม กลัวเลย ป๋ากลัวไหมไม่กลัว
ดีนร้องไห้กลัว อาดีนร้องไห้กลัวคุณป๋ากับพี่ปอหายป๋ากับพี่ปอไปนั่งฝั่งนู้นแล้วใช่ไหมฮาน่าฮาน่ากลัวไหมอยู่กับคุณแม่ไม่กลัวเก่งมากค่ะ นี่ป๋ามาแล้วค่ะพี่ปอ ฮาน่าระวังค่ะ ถึงแล้ว
โอ้นุ่มนวลมากเลย เอาเขาจะ
ต่อไปอันนี้คืออะไรนะคะ อันนี้ชื่ออะไรนะ
ไหนไป สกีบกครับสกีบก
สกีบอก มาแล้วหนึ่งคัน
โอ้ ของใครกันนี่ของใคร
หนึ่งคันของใครของใคร
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวไปพร้อมกัน
เดี๋ยวไปพร้อมกันค่ะ นี่มาอีกแล้วสีฟ้า มาแล้ว
นี่สนุกไหม
สนุกค่ะนี่ไม่กลัว อ๋อถึงแล้วพี่
โอ้ หนู อ๋อต้องใช้ถังลมช่วยนะถังลม
โอเคพี่เอาอย่างนะ อะไรเราดู มันจะไม่พอ
เดี๋ยวพี่ปอ สีอะไรโอ้โหตัวอย่างใหญ่
วิ่งเลย
สนุกไหมลูก
นั่นเขานั่งตรงนี้กันฮานีนไปไหม เอาลงเนี่ย หนึ่ง สอง สาม คุณป๋ากับพี่ฮาน่าไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูไป ไปไหมไปไหมไปไหมไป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  ไปไป
บ๊ายบายฮานะบ๊ายบายบ๊ายบายพี่ปอจะเปลี่ยนนะลูก
ป๋าคุณป๋าพาพี่ฮาน่าซิ่ง คุณป๋าพาพี่ฮาน่าซิ่งแอน อ๋อ ฮานินไปไหมฮานินไปไหม
มา
ไปไหม
รอบที่หนึ่งแล้ว
ไปไหมฮานินไปไหม
ไป เอา
ไปไหมไปไหมอ่ะไปไหมไปเอาไม่ไปไม่ไปไปพี่ฮาน่าไป
ไปรอบที่สองเดี๋ยวมารับพี่ปอนะ
ไปป๋าพาซิ่งไปเลยอย่าพาอ้วนไปซิ่งนะมันจะผิ ไปแล้วไปแล้วเนี่ยดูป๋าพาพี่ปอซิ่งป๋าพาพี่ปอซิ่งว้าวแล้วไปแล้วคุณป๋า คุณป๋ากับพี่ปอพี่ปอซิ่ง คุณป๋าพาพี่ปอซิ่ง เอ๊ะนะ เอ๊ะคุณป๋าพาพี่ปอซิ่ง เดี๋ยว รอดูนะพี่ปอรอดูนะพี่ปอ ว้าว
รอบที่สามไปเอาอีกไหมเอาอีกไหม
ไม่เอา
ไม่เอาแล้ว
จับจับจับ
ไปช้าๆก็ได้ไม่ต้องรีบไปช้าๆ อันนี้สนุกไหม เย้ฮันนี่เย้ ของเราไปแบบเร็วใช่ไหมพี่ปอ
ชี้ไม้เขาชี้น้องชี้ไม้เขาชี้น้องชี้ไม้
พี่ปอ ของเราไปแบบเร็วเลยใช่ไหม
บ๊ายบาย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 
เย
เดี๋ยวพี่ฮาน่าไปกับ้คุณป๋าอีกรอบนึงหมดแล้
สนุกไหม
ว สนุกไหม สนุก
นี่สนุกสนุกไหม
ไป ลง
ให้น้ำขึ้นก่อน
จ้ะ ยึบไปอุ้ยป๋ามันไหลไปสนุกไหมคะ
สนุกไหมทริปนี้
จบทริปกันแล้วจะกลับบ้านกันแล้วนะคะบ๊ายบายกันบ๊ายบายกัน บ๊ายบายเอาบ๊ายบายกันพี่บายบ๊ายบาย